ใส่มีดสองคมน่ะมันสิง่ายกว่าสำหรับผู้ใดใส่มีดอันนั้นบ่ทันได้เป็นปานใดบางคนก็สิว่าโอ๊ยสาสับบักหุ่งซื่อก็เฮ็ดเป็นจังสิมาสอนเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเด้จ้ะ เส้นบักหุ่งตาแซ่บตาแซ่บกรอบกรอบ สวัสดีจ้า ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องอีหล่าหมอนกิ่วเหมือนเก่าเช่นเดิมนะคะ มื้อนี้ก็สิมาตอบ คอมเมนต์ไว้บ่แม่นมาทำตามคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งบอกว่าเอื้อยสอนสับบักหุ่งแม่จานเส้นบักหุ่งเจ้าเป็นตาแซ่บตาแซ่บเส้นงามๆหนูอยากได้แบบนี้ว่าซั่น มื้อนี้ก็สิมาจัดให้น้องเขาเด้อค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเอื้อยสิสับบักหุ่งให้เบิ่งเด้อ เลือกบักหุ่งก่อนตอนนี้อันนี้คือฝานมาแล้วเป็นบักหุ่งดำเนินจับพอดีมือเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบัดนี้ในนี่ก็สิเป็นน้ำกับน้ำแข็งใส่กันไว้ สับลงไปในนี่บักหุ่งมันก็สิเส้นกรอบแล้วก็ยางมันก็สิบ่มีอันนี้มีดสองคม <laughs> มีดสองคมแบบนี้ถ้าเอาแบบเนี่ยมันสิเป็นมีดสองคมแบบบ้านเฮาใส่แหมที่ว่ามันสิตาห่างๆเห็นบ่หรือว่าสิใส่มีดอันนี้ก็ได้สับให้เบิ่งสองแบบ เด้อ เพื่อผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นอาชีพเพื่อสิได้ขายส้มตำนี่สับมันสิลงไปเลย วิธีการสับ ให้ตัวสับแบบว่า อย่าให้มันห่างเกินไปแล้วก็อย่าถี่เกินไปนี่สับไปเลยสับไปจังซี่พอให้เฮาเบิ่งเส้นมันเห็นบ่ แทรกมันอ่ะบัดนี้ฝานเนี่ยบัดนี้ ขั้นตอนฝานก็คือเฮาเน้นมือลงไปเลย นี่เน้นมือลงไป ฝานลงในน้ำแข็งเลยนี่ แล้วก็ฝานไปเลย นี่เพราะมันได้เส้นแบบนี้เห็นบ่ นี่เส้นมันสิได้เป็นแบบนี้เลย เฮากะอันซุมมันมีในเฮากะเดี๋ยวเฮาก็ตัดปลายมันออกแล้วก็ขวดในมันออกก่อนเด้อ ฝานออกหุ่งแล้วเดี๋ยวสิตำให้เบิ่งเด้อว่ามันสิออกมาเป็นใส่จานแต่มันสิเป็นเส้นแบบใดเด้อ
Okay.
เอามาออกเบิดๆเด้ตำบักหุ่งนี่ห้ามมีในปนเด้ลูกค้า กินลงไป ขมปีเด้นี่เฮาก็ได้แบบนี้มาแล้วแม่นบ่ สับต่อเลยเดี๋ยวบัดนี้สิ ลองเอามีดนี่สับเบิ่งว่ามันสิเส้นคือกันบ่เด้อนี่เฮาก็สับคือกันเลย ใส่มีดใดก็ได้ มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือเฮาแล้วก็วิธีการฝาน ถ้าผู้ใดมักเส้นบักหุ่งแบบนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดขายเบิ่งเด้อ สับไป สับให้มันฮอดไปเพราะว่ามันจะได้บ่ต้องถิ่มบักหุ่งเด้อ เร็วไปบ่ <laughs> สับนี่สับ ก็สับไปจังซี่ สับแบบว่าบ่ถี่คักเห็นบ่มันสิเป็นร่องบักหุ่งแบบนี้นี่ ก็ฝานเวลาฝานแล้วก็นี่ระดับมือแบบนี้เด้อ ฝานลงไปเลย ถ้าผู้ใดฝานมีดอันนี้บ่เป็นก็ใส่มีดสองคม เส้นบักหุ่งน่ะมันแล้วแต่ผู้ใดมักผู้ลางคนก็มักแบบ เส้นน้อยๆแต่ว่า ใหญ่ว่าแบบเนี้ยแซ่บ แต่เขาก็ฝานตามแนวมันเลย ฝาน ใส่มีดสองคมน่ะมันสิง่ายกว่าสำหรับผู้ใดใส่มีดอันนั้นบ่ทันได้เป็นปานใด ผู้ลางคนก็สิว่าโอ๊ยสาสับบักหุ่งซื่อก็เฮ็ดเป็นจังสิมาสอนเฮ็ดหยังมันบ่แม่นเด้จ้ะ ผู้ลางคนนั่นเพิ่นก็
มันสิไปจั่งซี้
ผู้บ่เป็นก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใดเป็นเราก็ แล้วแต่มักเนาะค่ะ นี่เขาก็ฝานไป นี่เบิดหน่วยอีหลีเด้ค่ะ เนี่ยตัวเห็นบ่นี่เอื้อยฝานแบบว่านี่มันสิเหลือแค่หัวน้อยเดียวนี่คืออันนี้มันแข็งๆเขาก็เอาถิ่มบ่เป็นหยังมาเบิ่งเส้นบักหุ่งบัดนี้ นี่ค่ะนี่เห็นบ่เส้นบักหุ่ง เส้นงามๆจังซี่เลย เนี่ยเวลาเอื้อยขายเอื้อยสิเอาแบบว่าฝานแล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็เฮาก็สิมาแช่ในถังน้ำแข็งที่เฮาแช่ผักนั่นแหมมันสิกรอบเวลาตำมันสิแซ่บนั่นล่ะเวลาอันเฮ็ดขายก็เอาสูตรเอื้อยไปใส่เด้อ นี่ค่ะนี่เอากันล้างแล้วเอาไปเทน้ำออกก่อนเด้อ มาแล้วมาแล้วเส้นบักหุ่งงามๆมาแล้ว มาสิตำบักหุ่งสู่กิน เอาแหลกพ่อซ้ำนี่กับพ่อเด้อ ใส่บักขี้เคียบัดนี้ ใส่ประกอบเพื่อความละเอียด ใส่บักนาวเด้อบัดนี้ โคกแรกที่เอาตำกุ้งสดก่อนเด้อ <laughs> อยาก ปลาแดกทัพพีหนึ่งผงนัว เหยาะลงไปเลยตามชอบ ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ตำให้มันละเอียด ปาดเส้นบักหุ่งลงไปโลดบัดนี้กำมือหนึ่งพอดีเด้อนี่เด้อ ปั้วลงไป ยั่ว แดกไอ้ตายแต่เสียบซิมมือก่อน จะเป็นรสตามชอบแล้วห้องไฟใส่กุ้ง แต่โซดามาอย่างดีค่ะ ใส่ลงไปเลย6ตัวจานหนึ่ง6ตัว อันนี้ขาย60 บาทเด้อ ถ้าปกติเคยขาย60 บาท ผักชีฝรั่งใส่ลงไปหน่อยเดียวก็พอ ตักใส่จานโลดบัดนี้ น่ากินสุดๆเลย แต่แซ่บค่ะ นี่ก็สิโรยผักกระถินหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อความแซ่บ นี่แบบนี้ก็ได้แล้วนี่เห็นบ่ ส้มตำกุ้งสด แบบน้ำดำๆแดงๆเลยนี่ เส้นบักหุ่งตาแซ่บตาแซ่บกรอบกรอบ เส้นบักหุ่งกรอบขนาดเลยจ้า แซ่บๆเด้อ ซิมก่อนค่ะสันซิมก่อนเด้อ ขอกุ้งจักโตหนึ่งก็ไปดอก กุ้งกับผักกระถินเข้ากัน เส้นบักหุ่งกรอบกรอบขอบอกเลย แซ่บหลายค่ะ เส้นบักหุ่งกรอบกรอบเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ขอบคุณน้องคนนั้นหลายๆเด้อที่คอมเมนต์บอกเอื้อยว่า เอื้อยสอนสับบักหุ่งแหน่เอาเส้นงามๆที่เอื้อยเฮ็ดสู่คลิปแหมมันเส้นพอดีพอดีแหมเนี่ยเด้อ นี่ล่ะเอื้อยสับแบบนี้ล่ะ ลาไปแล้วเด้บัดนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อถ้าอยากได้หยังหรือว่าอยากให้เฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกอันใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะเด้อโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดสุขทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมอีหล่าหมอนกิ่วเด้อพี่น้องเด้อ